ค่ะท่านผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หลักสูตรสาขาวิชาสัตวศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะ แน่นอนค่ะ เราเล่ากันมาตั้งแต่ต้นนะคะว่าเกษตรยุคดิจิตอลเป็นแบบไหนนะคะ วันนี้นะคะคณะเกษตรศาสตร์ในทุกหลักสูตรนะคะ เรานำเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาสอนน้องๆ บรรจุลงในหลักสูตรแทบทุกหลักสูตรเลยนะคะ และที่นี่นะคะ หลักสูตรสาขาวิชาสัตวศาสตร์ค่ะ เราอยู่กันที่โรงเรือนที่ใช้ในการเลี้ยงไก่นะคะ โดยเป็นโรงเรือนระบบปิด แล้วก็ไม่ใช้คนเข้าไปดูแลเลย แต่ว่าที่โรงเรือนแห่งนี้นะคะ เราเลี้ยงไก่โดยใช้ระบบเกษตรอัจฉริยะทั้งหมดเลย ซึ่งเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูข้างข้างในค่ะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่โรงเรือนเลี้ยงไก่ระบบปิดนะคะ ในโรงเรือนแห่งนี้ควบคุมการเลี้ยงโดยระบบอัจฉริยะทั้งหมดเลยนะคะ และตอนนี้นะคะเรามีอาจารย์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วนะคะที่เนี่ยจะไม่ใช้คนเข้ามาดูแลเลยนะคะ แต่ว่าในทุกๆตอนเย็นเนี่ยทางผู้ควบคุมดูแลเนี่ยก็จะเข้ามาดูนะคะ ดูว่ามีไก่ที่มีไก่ที่บาดเจ็บหรือว่าไก่ที่ตายบ้างหรือเปล่านะคะ แต่ว่านอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของระบบการให้อาหาร ในเรื่องของการควบคุมอุณหภูมิ ในเรื่องของการควบคุมการดูแลต่างๆ ทุกอย่างเลยในนี้ก็จะควบคุมโดยใช้ระบบทั้งหมดเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะ ค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ อาจารย์ประพจน์มาลิวันนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็ดูแลโรงเรือนเลี้ยงไก่ระบบปิดอยู่ อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าโรงเรือนเลี้ยงไก่ตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
ครับผมครับ ก็คือโรงเรียนนี้คือเป็นโรงเรียนที่โรงเรียนเลี้ยงไก่แบบปิดนะเป็นโครงการที่ขอเงินใช้สะสมของมหาลัยนะครับซึ่งก็เป็นโครงการก็คือโรงเรือนเลี้ยงไก่เนื้อแบบ smart farm นะเพื่อพัฒนาและเสริมทักษะนักศึกษาปฏิบัตินักปฏิบัติตรงนี้นะครับซึ่งก็เป็นโครงการหนึ่งที่เราจะให้นักศึกษาได้เรียนรู้ได้ลงมือทำจริงครับเรื่องการเลี้ยงไก่ตั้งแต่กระบวนการเริ่มลูกเจี๊ยบอายุหนึ่งวันจนถึงอายุสามสิบห้าวันนะครับซึ่งในฟาร์มนี้เลี้ยงประมาณสองร้อย สองพันห้าร้อยตัวนะครับแยกเป็นตัวผู้ หนึ่งพันสามร้อย ตัวแล้วก็ตัวเมีย หนึ่งพันสองร้อย ตัวครับแยกกันเพื่อจะดูว่าตัวผู้ตัวเมียโตต่างกันยังไงเพื่อนักศึกษาเก็บข้อมูลแล้วก็ดูผลการวิเคราะห์ตรงนี้นะครับผม
ค่ะอาจารย์คะในนี้เนี่ยเรามีโรงเรือนที่เลี้ยงไก่ระบบปิดเนี่ยมีทั้งหมดกี่โรงเรือนคะ
อ่าตอนนี้เรามีอยู่สองโรงเรือนคือโรงเรือนเลี้ยงไก่เนื้อนะครับก็คือ แล้วก็อีกชุดหนึ่งโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่ซึ่งโรงเรือนไก่ไข่เป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่ไข่แบบไม่ขังกรงก็คือ
อ่า
cage free นะซึ่งเป็นระบบใหม่ที่ ผู้บริโภคเริ่มมีการสนใจเรื่องของการกินไข่แบบไม่ขังกรงซึ่งเป็นไข่ที่คุณภาพอีกแบบหนึ่งซึ่งก็เราก็ไปตอบสนองนโยบายของตัวหลักสวัสดิภาพสัตว์ก็คือตัว Animal Welfare เพื่อให้สัตว์อยู่อย่างสบายไม่ทรมานครับมีการพฤติกรรมแสดงพฤติกรรมโดยธรรมชาติของตัวสัตว์ด้วยตรงนี้นะครับ
ค่ะทราบว่าในโรงเรือนเลี้ยงไก่ทั้งสองโรงเนี่ยค่ะเป็นระบบปิดหมดเลย ไม่ใช้คนเข้ามาดูแลเลย แล้วก็ใช้ระบบในการควบคุมสภาพอากาศในโรงเรือน ดูเรื่องของการเจริญเติบโตของไก่นะคะ ทีนี้ในส่วนของระบบเนี่ยอาจารย์ช่วยเล่าเรื่องของระบบให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ก็คือโรงเรียนเป็นระบบระบบปิดโรงเรียนแบบปิดคือโรงเรียนแบบมีการควบคุมอุณหภูมิโดยใช้ตัวระบบตัวก็เรียกว่าเป็น อี เวฟ ก็คือตัวมีการ ระบบน้ำผ่านถังพื้นแล้วก็เพื่อให้พัดลมดูดอากาศซึ่งจะมีระบบให้อาหารแบบอัตโนมัตินะครับตรงนี้แล้วก็ระบบให้น้ำแบบหัว nipple ซึ่งก็คือเป็นการให้น้ำแบบอัตโนมัติซึ่งไก่สามารถจิกกินได้อย่างทั่วถึงทุกตัวตรงนี้ครับก็คือได้กินอาหารแล้วก็กินน้ำ พร้อมโดยพร้อมเพรียงกันทุกตัวตรงนี้นะครับ ก็เป็นการช่วยให้เลี้ยงได้ได้มีความมีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นให้ผลิตที่ดีขึ้นแล้วก็เป็นการ เพิ่มผลิตที่มากขึ้นตามมาตรงนี้นะครับ
ค่ะโดยปกตินี้ก็คือเวลาเราเข้ามาในโรงเรือนเนี่ยก็คือเราจะไม่เห็นคนเลยถูกไหมคะอาจารย์จะไม่เห็นน้องๆ
ครับ
หรือว่าจะไม่เห็นใครที่อยู่ในนี้เลย แต่ว่าจะมีคนที่คอยดูแลควบคุมเรื่องของระบบอยู่
ใช่
วันวันนี้มีไหมคะอาจารย์เดี๋ยวจะ
นี่ครับ
จะจะพาไปดูหน่อยได้ไหมคะว่า ควบคุมแบบไหนเป็นระบบแบบไหนค่ะ
ใช่ครับ ก็คือเรือนควบคุมก็คืออุณหภูมิทุกอย่างจะควบคุมโดยระบบนะแต่ห้องควบคุมนะผมจะมีน้องณัฐวุฒินะมากสีเป็นควบคุมอยู่เนี่ยผมช่วยตามมาดูผมนะครับ อ่าโอเคผมครับสวัสดีครับผมน้องณัฐวุฒิผมครับสวัสดี อันนี้คือเป็นในส่วนของห้องควบคุมครับเดี๋ยวอยากให้น้องณัฐวุฒิอธิบายหน่อยว่าควบคุมยังไงบ้างครับเรื่องอุณหภูมิตรงนี้ผมนะครับ
ก็ตรงส่วนในห้องนี้นะครับจะเป็นส่วนของตู้ควบคุมต่างๆซึ่ง เราก็จะมีหน้าที่แค่มาเช็คว่าทุกอย่างเนี่ยข้อมูลเป็นไปตามปกติหรือเปล่านะครับก็ก็จะแสดงอุณหภูมิอุณหภูมิที่เราต้องการอุณหภูมิของปัจจุบัน ในแต่ละวันนะครับแล้วก็จะมีตู้ควบคุมต่างๆที่ จะแสดงสถานะณปัจจุบันว่าเขากำลังทำงานทำงานอยู่หรือไม่นะครับที่ไฟติดสีแดงๆเนี่ยก็เขากำลังทำงานอยู่มีระบบตู้กกให้ความร้อนนะครับช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยเราจะทำการกกลูกไก่เราก็จะให้ความร้อนของเขาแล้วก็จะมีระบบควบคุมแรงดันอากาศระบบ cooling pad นะครับก็คือการ ใช้น้ำในตัว ให้ความเย็นในในระบบโรงเรือนนะครับ ระบบ พัดลม พวกนี้นะครับก็จะตั้งเป็นออโต้เอาไว้พออุณหภูมิสูงขึ้น ระบบพัดลมก็จะทำงานเองอัตโนมัตินะครับแล้วก็ในส่วนของ ลายอาหาร ก็ใช้ระบบวิธีการแบบเติมอัตโนมัติพอไก่กินไปเรื่อยๆนะครับอาหารก็จะลดเซ็นเซอร์ก็จะรู้ว่าอาหารหมดเขาก็จะ ทำงานเองอัตโนมัติครับก็จะประมาณนี้สำหรับห้องควบคุมครับ
ค่ะทีนี้เอ่อน้องบูมช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าการเลี้ยงไก่ในระบบปิดโดยใช้ระบบอัตโนมัติแบบนี้ค่ะอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยค่ะมันแตกต่างกับการเลี้ยงไก่แบบธรรมดาแบบแบบธรรมดาที่เขาเลี้ยงทั่วไปยังไงอะคะอาจารย์ก็ได้ค่ะ
ครับผมครับผมก็คือนี่คือเราเลี้ยงอยู่ประมาณสามห้าวันนะครับผมเมื่อตัวผู้จะได้ประมาณสองกิโลสามตัวเมียได้ประมาณสองกิโลซึ่งก็ เอฟ ซี อาร์ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าหก นะครับ หนึ่งจุดห้า กว่า ซึ่งถือว่าจะไม่ความหมายความหมายคือว่าอาหารกินไปหนึ่งกิโลครึ่งนะครับน้ำหนักตัวเพิ่มหนึ่งกิโล
อืม
ซึ่งก็จะไม่ไก่โตอย่างเต็มที่เพราะไก่จะมีเวลากินอาหารอย่างเต็มที่ตลอดเวลาก็คือหน้าที่ก็คือกินแล้วก็เติบโตเพื่อให้ได้เติบโตได้ปริมาณเนื้อที่ ส่งขายตามตลาดตรงนี้ตรงนี้นะครับ
อืมค่ะแสดงว่าการเลี้ยงไก่ในระบบปิดแบบนี้เนี่ยก็คือจะใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงเนี่ยน้อยกว่าน้อยกว่าที่เราเลี้ยงแบบทั่วไปนะคะแล้วก็นี่ก็คือโรงเรือนเลี้ยงไก่ระบบปิดแบบอัจฉริยะนะคะอาจารย์แล้วก็เป็นความโชคดีของน้องๆในหลักสูตรสาขาวิชาสัตวศาสตร์นะคะที่เรามีครุภัณฑ์เรามีโรงเรือนเรามีหลายอย่างนะคะที่รองรับให้กับน้องๆซึ่งโรงเรือนแบบนี้ถ้าเราไม่อยู่ในสถานประกอบการเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเจอนะคะแต่ในความโชคดีของน้องๆคณะเกษตรศาสตร์มทรศรีวิชัยเรามีพื้นที่แบบนี้เอาไว้ให้น้องๆได้ฝึกปฏิบัตินะคะอาจารย์คะงั้นเดี๋ยวฝากอาจารย์ให้ฝากถึงน้องๆนิดนึงได้ไหมคะเพราะว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยรู้สึกว่าหลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่บูมมากแล้วก็น้องๆสมัครเข้ามาเรียนค่อนข้างเยอะมากนะคะอาจารย์ทีนี้อาจารย์ฝากถึงน้องๆหน่อยได้ไหมคะน้องๆที่สนใจที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยค่ะ
นะครับก็ฝากให้น้องๆคือนะครับก็คือถ้ามาเรียนวิชานี้คือเป็นวิชาสัตวศาสตร์ก็คือเป็นวิชาที่สามารถนักศึกษาได้มาฝึกงานจริงนะครับลงมือทำจริง แล้วก็เรียนรู้จริงจากระบบ ซึ่งทันสมัยตามเทคโนโลยี หรือว่าทางบริษัทที่เขาทำมาแล้ว ซึ่งก็ไม่ได้มาเรียนรู้ทุกอย่างครับครบทุกอย่างประเมินระบบโรงเรือนต่างๆ หรือระบบการเลี้ยงสัตว์หรือเลี้ยงไก่เนี่ยก็คิดว่านักศึกษามาเรียนคือไม่ผิดหวังแน่นอนคือได้ทำจริงแล้วก็ได้ฝึก แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่นักศึกษาได้มาทำได้ในฐานการในฐานศึกษาจริง ๆ แล้วก็นำไปสู่การไปใช้ในในการฝึกงานแล้วก็ในอาชีพต่อไปตรงนี้ได้อย่างจริงๆตรงนี้นะครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อาจารย์ประพจน์มลิวันนะคะ อาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาวิชาสัตวศาสตร์ คณะเกษตรศาสตร์มทรศรีวิชัย แล้วก็พี่บูมนะคะณัฐวุฒิมากศรีนะคะ นักวิชาการสัตวบาลนะคะ ของคณะเกษตรศาสตร์ เห็นไหมคะ ท่านผู้ชมคะว่าคณะเกษตรศาสตร์มทรศรีวิชัยเราไม่ธรรมดาจริง ๆนะคะ ทั้ง ห้า หลักสูตรนะคะ ทั้งหลักสูตรสาขาวิชาพืชศาสตร์นะคะ หลักสูตรสาขาวิชาสัตวศาสตร์ หลักสูตรสาขาวิชาเทคโนโลยีเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะคะ หลักสูตรสาขาวิชาธุรกิจเกษตรและที่สำคัญนะคะ หลักสูตรสาขาวิชาเกษตรอัจฉริยะ ซึ่งเป็นจุดกำเนิดต้นแบบทั้งหมดนะคะ ที่ทำให้เกษตรในวันนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะเกษตรคือเกษตรยุคดิจิทัลค่ะ